วันนี้บอกตะง้องกับยายขันเข้ามาหาบอกว่าจะทำจุ่มเพี้ยให้กินคุณสามีให้พาไปซื้อเนื้อแต่เช้าเลยที่ได้มาก็จะสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยว่าเขาทำสดใหม่ทุกวันมาฮอดเฮาก็จะมาทำการล้างน้ำก่อนเลยแว่นได้เนื้อขาลายกับเนื้อสันมา
แว่น ชวน เนื้อ เพราะ มา แว่น
เพราะว่าเนื้อขาลายเอามาทำลวกจิ้มจิ้มจุ่มอร่อยมากเวลาหั่นเราก็จะหั่นเป็นแนวขวางอย่างนี้
และ เวลา
กินก็จะได้ไม่เหนียว วันนี้ซื้อมาทั้งหมด1 โลครึ่ง แล้วก็ซื้อเพี้ยมา2พวงกินตอนเย็นแต่แว่นเนี่ยเตรียมของไว้ตั้งแต่บ่ายๆเลยรู้ว่าตัวเองทำนานและทำกว่าจะเสร็จพ่อกับแม่มาก็จะได้ทันกินพอดี
จะ พอ เดี๋ยว
ไม่ได้มีแต่เนื้ออย่างเดียวนะ
ไม่
แล้วก็มีเครื่องในปนมาด้วยนี่ตับงัวก็อร่อยเหมือนกันเด้อ
นี่
พอหั่นเสร็จแล้วแว่นก็จะใส่จานไว้ก่อนแล้วก็แรปแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ตู้เย็นก็มีของเยอะแยะเลยดู
แว่น
แว่นเป็นคนหนึ่งที่ชอบตุนอาหาร เพราะว่าเวลาหิวจะได้หยิบมาทำกินเลยไม่ใช่เวลาหิวแล้วยังต้องออกไปซื้อ
เพราะ ไม่
แล้วเราก็จะมาต้มน้ำเพี้ยไว้นะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าเงินล้านชอวันดีลงไป
ค่ะ
เป็นขวดสีส้มนะคะ
ไป
อร่อยมาก
ปลาร้า
ที่เอามาจากไทยก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่3ขวดนี้แหละ และนี่ก็เป็นข่าป่าที่แม่เอามาให้จากนานู่นแหละ พอต้มเดือดปุดๆแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เอามากรองส่วนอันนี้เป็นเนื้อสันแว่นก็แอบแบ่งไว้นิดนึงว่าจะเอาไว้ทำลาบกินเห็นว่าเนื้อจิ้มจุ่มมันเยอะแล้ว
ส่วน แว่น พอ
แต่ถ้าไม่พอกินก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกไปทำเพิ่มนี่ก็หั่นแบบก้อยก่อนอะใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องปิดฝาไว้
แต่ตอนนี้
แล้วก็แบ่งแจ่วน้ำเพี้ยไว้ด้วยดีลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความขมจริงเพี้ยมันก็ขมอยู่แล้ว
แล้ว ใส่ จริง
แต่ว่ามันถ้าอยากชอบแบบขมๆอีกอะมันก็ต้องใส่บีเพิ่มส่วนอันนี้เป็นเอ็นมะยอมมะยอจะหั่นแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เผื่อมีอะไรที่ต้องใส่ต้องใช้นะดูผักในตู้เย็นแล้วมันไม่พอที่จะทำจิ้มจุ่มเลยต้องเดินไปตลาดหน้าบ้านเพื่อที่จะไปซื้อผักตลาดหน้าบ้านก็มีคนขายอยู่นิดหน่อยแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะนี่ช่วงนี้เป็นช่วงหน่อไม้เนาะหน่อไม้ก็จะเยอะแต่แว่นชอบตลาดแบบนี้มากเลยนะก็ได้ผักแล้วก็ได้เห็ดมานี่ป้ายกลับขึ้นบ้านน้องบอกว่าอยากกินส้มมะกอกพอหั่นชิมเท่านั้นแหละมันคือมะกอกใส่ตำมะฮุ
เพิ่ม ก็ แต่ ก็ ตัด นี่ แต่หน่อย แว่น ไป นะ มัน
งเป็นลูกยังดิบอยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามะม่วงเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆให้กินส้มแทนละกันแต่งแจ่วให้กินด้วยนะเนี่ย
จะ
แต่งแจ่วน้ำปลาร้าเหมือนเดิมปลาร้าเงินล้านชอวันดีสูตรเข้มข้นสีก็รู้ว่าแซ่บแน่นอน
น้ำ ดู
น้ำตาลจะใส่เป็นน้ำเชื่อม ใส่ข้าวคั่วผงชูรสแล้วก็พริกป่นลงไป คนๆให้เข้ากันนะ แจ่วน้ำปลาร้าของเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะหั่นหัวหอมใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆใส่ด้วยนะยิ่งอร่อยเลย
ถ้า
มันก็อร่อยอยู่นะอ่ะมันบอกว่าอยากกินมะกอกไม่ได้อยากกินมะม่วงหน้ามัน
ดู
เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องต่อดีกว่าเราก็จะมาซ่อมผักเด็ดผักผักโหระพา
มี
ผักกะหล่ำผักขม ผักบุ้งมีผักประมาณนี้นะคะ
ก็
จะใส่เป็นผักอื่นเพิ่มก็ได้นะ แต่แว่นก็ใส่เท่าที่แว่นจะหามาได้นั่นแหละส่วนอาหารของคุณสามีนะ
นะ ส่วน
วันนี้แว่นก็จะผัดกะหล่ำแล้วก็ ผัดใส่เห็ดให้เขากินเข้าไปด้วยกันเลยเพราะสามีเขาไม่กินเนื้ออร่อยสำหรับแว่นนะคุณสามีเขาไม่ชอบกินของอร่อยสำหรับเขามันก็ไม่อร่อยสำหรับเราเหมือนกันมาทำแจ่วน้ำเพี้ยกันต่อดีกว่านี้ได้สูตรใหม่มาทุกคนก็คือแว่นจะหั่นตะไคร้กับหัวข่าใส่ด้วยน้ำเพี้ยคือเยอะมากครึ่งถ้วยเลยอะแล้วถ้วยก็ไม่ใช่ถ้วยเล็กนะถ้วยใหญ่ข่าหัวหอมตะไคร้ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นข้าวคั่วแว่นใส่ลงไปแล้วนะแล้วเติมดีลงไปเพราะพ่อชอบขมๆแล้วขอเพิ่มปลาร้าสูตรเข้มข้นลงไปนิดนึงนะคะใส่เกลือลงไปอีกนิดหน่อยคนให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้แจ่วน้ำเพียแล้วแว่นขอชิมดูก่อนนะนิดนึงทุกคนขมมาก
ผัด ของ แล้ว มือ นั่น ใส่ ข้าว และ คน เดี๋ยว อืม
พ่อมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาของฝากกันนี้มีอะไรบ้างมีผักเนาะแล้วก็ผักบุ้งตะไคร้ติ้วเดี๋ยวไปรีบทำดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้รอพ่อเอาตะไคร้มาอยู่นะชอบใส่ตะไคร้เยอะๆใส่ข่าเยอะๆมันจะได้ดับคาวจะเอามาทุบๆแล้วก็หั่นๆแล้วก็จะเอาไปตำอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็จะเอาไปทำเป็นน้ำจิ้มจุ่ม
ผัก แว่น ก็ อัน อ่า
ตำๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไม่ได้ตำเองนะคะให้น้องชายตำให้ค่ะน้องชายบอกว่าไปหามะกอกน้ำมาให้ได้แล้วนี่ก็ลูกมันเหมือนกันซะขนาดนี้เนี่ยปอกเบิ่งว่าไส้มะกอกน้ำไหมใส่โอเคได้เดี๋ยวปอกให้แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาไปทำจิ้มจุ่มให้พ่อกินและพ่อรอนานพ่อออกมาพ่อก็ต้องรีบกลับเข้าไปนาอีกห่วงว่าเดี๋ยวมันจะมืดแว่นก็เติมน้ำลงไปเนาะแล้วก็เติมน้ำเพี้ยลงไปแล้วก็ใส่ตะไคร้กับ
ค่ะ เนี่ย ไป กิน เดี๋ยว ก็
หัวข่าที่เราหั่นตำไว้เมื่อกี้นี่แหละก็ต้มไว้จนน้ำเดือดระหว่างนั้นเราก็จะมาทำอาหารให้คุณสามีผัดผักกับผักเห็ดใส่ลงไปรวมกันเลยสามีเขาไม่อะไรมากหรอกปรุงยังไงใส่อะไรไปก็กินหมดแค่ผัดผัดไปให้มันสุกแค่นี้ก็โอเคแล้ว
แล้ว เลย
ส่วนแว่นเดี๋ยวขอตัวไปกินจิ้มจุ่มก่อนดีกว่าน้องบอกว่ามันไม่นัวเขาใส่พริกนัวเพิ่มนิดนึงแล้วก็จะเอาผักเอาเส้นลงไปต้มเลยแล้วก็เอาเนื้อไปจุ่มส่วนท่านประธานของเรานี่นั่งข้างบนนะเพราะว่าที่มันแคบเหลือเกินแล้วเราก็เรียกน้องมากินด้วยกินหลายๆคนแซ่บกินไปได้สักพักคุณสามีเขาก็ออกมาถามจะกินน้ำปั่นไหมเดี๋ยวทำให้กินคุณสามีก็ทำมาให้กินนี้เสร็จแล้วแต่แก้วบ้านแว่นมันไม่ค่อยมีเนาะก็เอาบ้านของน้องสาวมาแบ่งๆกันกินเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นกับหลานตะงองนี่มีหลาน6 คนไทย2คนและตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน4น้องเชอนี่เป็นน้องคนเล็กสุดเดี๋ยวนั่งเล่นสักแป๊บตะง้องกับยายขันก็กลับเข้านาแล้ว
น้อง กิน เอิน อา กิน อยู่ที่ไทย คน เลย